หลงทำไมห้องถึงรกแบบนี้อะ แก้มทำงานมาเหนื่อยๆถ้าไม่คิดจะช่วยอะไรเนี่ยก็อย่าทำให้มันรกแบบนี้ได้ไหม ใจคอเนี่ยจะให้แก้มทำทุกอย่างให้เลยหรือไงฮะ แก้มทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยๆทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยแก้มจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ทนได้ไหมล่ะ ถ้าทนไม่ได้ ก็ไม่ต้องทน
นี่ คิดจะหาเรื่องกันให้ได้ใช่ปะ ฮะ
วันนี้คุณไปไหนมา
ก็บอกว่าไปทำงานไงทำไมถึงถามคำถามเดิมซ้ำๆแบบนี้ทุกวันอ่ะไม่เบื่อเหรอ
งานอะไร ผมถามว่างานอะไร ตอบดิ ตอบ
กูจะทำงานอะไรเนี่ย มันก็เรื่องของกู แทนที่มึงจะเอาเวลามาถามกูแบบนี้เนี่ย มึงเอาเวลาไปหางานทำไม่ดีกว่าเหรอ ฮะไอ้แมงดา
แม่ง มึงคิดว่ากูไม่รู้อ่ะ มึงทำงานอะไรอ่ะ มึงมันแค่
เสี่ยคะ เป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจไหมคะ
สุดยอดไปเลยจ้ะ นี่เงินค่าตัวนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลน้องแม่มีอะไรจะบอกลูก
อะไรเหรอครับแม่
แฟนแกเป็นอีกตัว
แม่อย่ามาใส่ร้ายแก้มนะ
แม่ไม่ได้ใส่ร้ายไม่เชื่อแม่ใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะส่งให้ดู
มึงก็เป็นได้แค่ไอ้ตัวที่จะมาเกาะกูกิน เหมือนที่แม่กูบอกไว้ไม่มีผิดเลย
ถ้ามึงมีให้กูก่อนเนี่ย กูจะลำบากขายตัวแบบนี้เหรอ ที่กูเอามึงเนี่ย เพราะกูคิดว่าชีวิตกูจะดีกว่านี้ แต่ที่ไหนได้ กูกลับได้แรงงานมาแทนอะ แม้แต่คอนโดนี้ กูก็ต้องเป็นคนผ่อนเอง ข้าวของเครื่องใช้ของมึงเนี่ย มึงก็ดัดจริตยังจะใช้ได้ของแพงๆแต่ค่าน้ำมันรถมึงเนี่ย มึงยังแบมือขอตังค์กูไปเลยอะ และที่กูเป็นแบบนี้ขายตัวแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะมึงไงเพราะมึงไง ถ้าแม่มึงเนี่ยไม่มาเสือกเรื่องนี้ ชีวิตกูคงดีกว่านี้ไม่ใช่หายแบบนี้หรอก
กูโง่เองแหละ ที่ไปเชื่อคนอย่างมึงอะ
หรอ มึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะมึงกลับมาก่อนกลับมารับผิดชอบกูก่อน กูท้องลูกของมึงอยู่นะ มึงกลับมาก่อน
ท้องเหรอ ท้อง กูจะมั่นใจได้ไง ว่าเด็กในท้องเนี่ยมันเป็นของกู มึงมันก็คงแค่
หลง อย่าทิ้งแกไปเลยนะหนูอยู่กับแกก่อนนะ แกขอโทษนะแกสัญญาแกจะไม่ทำอีกแล้วอะหลงอยู่แกก่อนนะ อย่า
เลิกตอแหลได้ละ ไม่มีใครเขาเชื่อมึงหรอก
หลงอย่าทิ้งแกไปเลยนะแกขอโทษจริงๆแกรักหลงจริงๆนะแกจะไม่ทำอีกแล้วแกขอโทษ
เรียบร้อยใช่ไหมลูก
ครับ
นี่เป็นเพราะมึงใช่ไหม มึงเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกลูกชายมึงใช่ไหม
การที่มึงคิดว่าไปนอนกับใครต่อใครมันคือความรักงั้นเหรอฮะ คนแถวนี้เขารู้กันทั่วแล้ว ว่ามึงเป็นคนยังไง
มึงเลิกทำลายชีวิตกูสักทีได้ไหมอีแกเมื่อไหร่มึงจะพอ
อย่ามายุ่งกับแม่กูนะ แม่กูไม่เคยทำอะไรให้มึง มีแต่ตัวมึงเองนั่นแหละ ที่ทำตัวเองให้ต่ำทำตัวเองให้ต่ำไม่พอ มึงยังจะดึงกูให้ต่ำอีก
หลง
ต่อไปเนี้ย มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำ มึงจะไปนอนกับใครมึงก็ไปนอน สกปรก กูกับมึง เลิกกัน
ไม่อะหลง หลงอย่าทิ้งกันไปเลยนะ แกขอโทษ แกรักหลงจริงๆนะ หลงอย่าทิ้งกันไปเลยนะ
มึงเลิกบ้าสักทีเถอะ มึงไม่อายเหรอวะมึงดูดิ เขามาดูมึงทั้งคอนโดแล้วเนี่ย ต่อไปเนี้ย มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำ มึงอยากไปนอนกับใครมึงก็ไปนอน มึงไม่ต้องสร้างภาพให้ตัวเองดูดี ว่าตัวเองทำงานอย่างโน้นอย่างนี้ เขารู้หมดอะว่ามึง เป็นแค่ตัว
ไปเถอะลูก อย่ามาเสียเวลากับผู้หญิงคนนี้เลย มันไม่อายก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ
หลง หลง หลงอย่าทิ้งกันไปนะหลง หลง